ครับผมสำหรับรายการต่อไปนะครับ เดี๋ยวทีมงานรถวินนะครับจะ ลากสลิงมาดึงทอดมะพร้าวไปให้รถแบคโฮ นะครับผม ระยะทาง100 กว่าเมตร หลังจากจบภารกิจการกู้นะครับขึ้นมา ปลอดภัยแล้ว ทีนี้ก็ต้องใช้ท่อนไม้นะครับในการรองแล้วก็เดินออกมา มาแล้วครับ ปลายสลิงมาแล้ว ช่างหมิงช่างสมคิดช่างต๋อง ช่างโก้ช่างตั้ง ช่างป๊อป ช่างบอยช่างอุ้ย นะครับ หลังปฏิบัติการกู้ รถแบคโฮขึ้นจากโลมได้สำเร็จนะครับ
มัดถูกเสีย มัดโลด
กู้ขึ้นได้แล้วก็ ยังไม่ปลอดภัยครับไม่รู้จะเดินออกมายังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม้นี่แหละครับ ลองไม้แล้วก็เดินออกมาค่อยๆเดินออกมานะครับผม
บอกไปเสียเดียวนะ เสียเดียวเลย
ทีมงานเก็บ3แต้มแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับ หาสร้างหมิง
ปลาได้ขายอยู่ครับ
40 ดีกรีเป็นยังไงมื้อนี้ถึงไป
เลย สุเป็นสุเลย
บ่
ต้นอย่างเดียว
สร้างบอยข่อยเด โอ้ไว้เป็นเบาหวานขึ้นดีนี่ไปดีนอนอยู่โฮม บ่ได้เลยดิ
เอานี่ของงัด
ตั้งแต่เจอช่างสมคิดวันแรกนะครับจนถึงวันนี้ก็ขุดอย่างเดียวเลยครับ ชอบขุด
บอกเลยนี่ดอกหน้าเอา น่าเห็นบอก เขาก่อนงอก ยังเฮง
นี่ออกมาตั้งแต่ตี 4 ตี 5ครับ
เขาได้ตี 4
ทางก็ไม่ไกลหรอกแต่ว่าหลงทางอยู่มาถึงสายเลย
มาต้องคิดมา มันก็เกินแห้งหมดสั่ง
งานนี้ครับเป็นงานช่วยครับผมแถมครับ ของแถมจากทีมรถวิน
มัดกุฏิแล้วล่ะ เอ้า
คิดว่าเล็กมันที่ไปมันวะนะ
ไป
น่า
มันตกไป
เหล็กงอเลยสร้างปอบไข่
ลบกล้วยเอา
โอ้ยเบิ่ง
เอาถั่วจากเอา เด้อไปเหมือนตีเอา มัน เอา นี่มันสูแห้งคนไป ห่วยใหญ่ก่อยหัวเสียเปล่าเนี่ยเอาเขาก่อยง่วงตัว
ผมไหมสิ
ผมไหม
บนฤดูกาลนี่ไผสีน้ำหนักหลายลงหลายกว่ากัน
โอ้ยตาจะซีโร่
ปีที่แล้วช่างตอง ปีที่แล้วน้ำหนักหายไปเท่าไหร่นะ
10 โลครับ
10 โล
คนน่ะสร้างสองเบิดตั้ง10 โลพุ่นเนาะ
ปีนี้เก็บแล้ว3 แต้ม
อันผู้จอยก็เขาในตี้บัดนี้ตะลิตนสัตว์
น้ำหนักขึ้น
โอ้
กินได้หลายกว่าเก่า
กินหลายกว่าเก่า
หลายก็เก่าแม่นบ่นี่จังซี่นี่
ไปแบกมาคุณไปที่เมืองคุณภาพ ขอนเอาขอนมา
เอามาลูกพี่
โอ้ยส่วนสูงมันต่างกัน
มึงเฮ็ดบาปเล่าเบิ่งดิ
สร้างโก้เองแต่จอยอยู่แล้วบัดนี้โอ้ยเบิ่งได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
ที่เบิ่งทางคุณตะลิตนสัตว์
เอา ฝั่งโน้นครับฝั่งทีมงานรถแบคโฮครับ
ตะลิตนสัตว์แท้โอ้ยเนาะ
โอ้ยกไม่ขึ้นครับ5 หนุ่มสุดหล่อ
ทีมงานมาค่อยแสน
ทีมงานรถแบคโฮ
ทีมงานบังไฟเสียนแล้ว
เอา ทีมงานรถวินไป
รอปนอง
เดี๋ยวมาถ่ายเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวเอาคุณละครับเดี๋ยวเอาคุณละครับ
ผมถามหมดแล้วครับ
เดี๋ยวจะแบกคุณก่อนเอา
โอ้ยสี่คนก็พอ
เดี๋ยว
เอาสี่คนก็พอ
เออ
แป๊วแป๊ว
ครับครับ 1 2 3
เอาเสิร์ฟบังไฟแน่เสิร์ฟบังไฟแน่
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โหโอ้
เออ
โทษเลย
เดี๋ยวมันขึ้นยี่นี่ละพิทักษ์การคุณ เบิ่งสันแต่ละคนเป็นอย่าง
โอ้ บ่แบ่งช่องให้สร้างบอยเลยว่ะ มูเจ้านี่
รถเด้อรถเด้ออีกทางรถทั่วนะครับ
อยู่หลัง
มือป่าเนี่ย
หลังกูเป็นตะลิตนสัตว์
เอาเอาเอา
สุดยอดสุดยอด
น้อยครับ
ฮะ เป็นไงเท่าแก่ดีใจหรือเปล่าครับรถขึ้นแล้ว
โอ้สุดยอดครับ
สุดยอด
ขอบคุณทีมงาน ทุกคนเลย ทีมงานเสียอันด้วย ทีมงานรถวิน
สองทีมงานนะครับ ใจสู้เหลือเกิน
ยอด เดี๋ยว
ไปเล่นน้ำกันก็ได้ไอ้จะใส่กับผมเถอะ เมื่อย
มาแล้วครับ
กันเลยเด้อเทินกันเลยเด้อ
เดินเลยเดินเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลังบ้านพ่อก็จะโยนละ
สุดยอดสุดยอด
สมคิดสมคิด ระเบียบ
เอาเติมพลังก่อนครับ นี่ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผม ช่องตี๋เล็กสายมันครับผม จัดเครื่องดื่มมา
โอ้สามคนหนึ่งมือ
ขอบคุณมาก ถงยางครับพี่จะคู่เอาใส่ถงยางมา กำลังใจจากช่องครับ ที่ทำได้ก็เครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละ เอาเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกช่างอุ้ยหน่อย ในตอนที่ดึงเนี่ยมันเป็นยังไง มันหนักมันเบายังไง
นักตายว่าเอาเรื่องเลยครับ นักครับนัก
มีสะดุดอยู่พักนิดนึง ไอ้ช่วงที่มัน
ดินมันดูดครับ
เออ สุดยอดเลย
แต่ก็ยังพอไหวครับ
น้ำหนักรถ
ใจถึง
น้ำหนักรถก็20กว่าตัน รุ่นนี้เท่าไหร่เสียออฟ
21
21 ตัน รวมน้ำหนักดินดูดเอาไว้อีก
รวมอีก10 ตัน เบา
ช่างอุ้ยบอกแค่นี้จิบจิบ เรือมองไม่เห็นหนัก50 ตัน ยังไม่รวมทรายไม่รวมน้ำที่อยู่ในนั้น ยังลากขึ้นมาแล้วครับ อาบน้ำแล้วทีมงาน ขั้นตอนต่อไปก็จะเกี่ยวแล้วก็ลากไปนู่นแล้วครับ ไปแล้วครับ ลากไปแล้ว ก็จะลากสอง รอบหรือว่ารอบเดียว โอ้กิ่งมาหากันแล้วครับ ไปรอบเดียวเลย
โอ้ยังนะ ไอ้ตาซื่อๆมีเสียงนะมึงเนี่ย
<laughs> นี่ครับร่องรอยครับ เรียบร้อยถึงจุดหมาย ถึงจุดหมายแล้วครับ สำหรับท่อนมะพร้าว 1 2 3 4 5 6 7 ท่อน ช่างตองถอดโซ่ เดี๋ยวเจ้าโกเบโก้นะครับติดเครื่องเมื่อไหร่มาเจอกันอีก สำหรับตอนนี้ครับ ไปก่อนละครับสวัสดีครับ